อ่ะนี่ครับบรรยากาศ ที่แหล่งคุดคู้นะครับ ไปยังนะครับนี่
ปลาปากปลาตะเพียนนี่แหละ
อ๋อปลาปาก อ๋อปลาลงนี่เนาะ
ปลาลงน้ำโขงทำบุญลงน้ำลงน้ำโขงครับ
ครับ ถุงจะบาทครับนี่
ถุงละ40 บาท
40 บาท
ครับ
อ๋อ
แล้วว่า20นึงเด้แล้วออกแถววังซื้อๆเด้พี่ ดีเด้อจ้า แล้วออกแถววังแล้วว่า20นึง
20แต่ว่า40
บ่แล้วว่า20แล้วออกแถววังแล้วว่า4
20 2เทีย
20
ตั้งดีๆเจ้าไอ้
20 2เทีย
เอา อันนี้เรือไปใส่ครับนี่เรือไปใส่นี่
เรือน้ำเที่ยวแล้ว
เที่ยวใส่เนาะ
เดี๋ยวไปเรื่อยๆน้ำโขงเลาะไปเดี๋ยวจะพาไปเดี๋ยว
เขาเจ้าเหมาบ่
เหมาลำ
หมอลำลำจะบาทเนาะครับ
ลำหนึ่ง ชั่วโมงเป็นชั่วโมง800 บาท
ช่วง800 บาท
ครับ
อ๋อลองไปเรื่อยๆติ
ครับลงไปเหนือไปแล้ว
คำเล่าได้บ่ครับนี่
บ่ได้บ่ได้บ่ได้แต่ว่าเลาะได้เลาะได้
บ่ได้ เลาะไปเรื่อยแต่ว่าบ่ขึ้นฟัง
ครับ
โอเคขอบคุณครับ นี่ครับร้านอาหารเพื่อนบ้านแก่งคุดคู้นะครับนี่ว่างอยู่ในโต๊ะหนึ่ง โอ้คนหลายพี่น้อง นี่ อันนี้ออกข้างล่างข้างล่างนั่งได้ ข้างล่างก็นั่งได้ ไปนั่งข้างล่างก็ได้นั่งข้างล่างก็ได้นะข้างล่าง
ข้างล่างก็อันเดียวกัน ครับนั่งได้กินเขาแล้วก็
นอน
ได้
นอนก็ได้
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 บนมันไม่ได้เป็นโต๊ะ
แต่ว่าไม่ได้หย่อนขาแค่นั้นเอง นี่ครับที่ร้านอาหาร แก่งคุดคู้นะครับนี่ เอาบนเต็มแล้วบ่ อ๋อว่างอยู่ เต็มหมดแล้วเหรอ เต็มหมดแล้วก็ไปอีกฝั่งนู้นโซนนู้นโซนนู้นนี่เต็มก็มาตรงนี้ว่าเต็มไหมนะครับ นี่ร้านอาหารแก่งคุดคู้นะฮะ เต็มยังครับ ตอนนี้ว่างอยู่ นี่ครับ เย็นสบายๆนี่ ฮะ อ่ะมา นี่ฮะกินข้าวที่แหล่งคุดคู้ กินลมชมวิว นี่น้ำรถตุ๊ดในน้ำรถเนี่ยรถเยอะมากเลยเนี่ย ปลานิลไก่ย่าง อันนี้ปลา แม่น้ำโขง นะฮะ วันนี้คนเยอะมาก
เดี๋ยวเขาเพิ่นก่อนเขาเพิ่นไปก่อน เดี๋ยวจะเอา
<laughs> อันนี้ปลานิลอย่างเดียวป่ะครับ หรือปลาอื่น
ปลานิลครับผม
ปลานิล ไก่ย่าง อันนี้เคยซื้อไปยังก่อนนี่
ปลาอ่อน
ปลาอ่อน
อุ่น
ปลาเขาอุ่นเลย
เรียบร้อย โอเค นะ นี่พี่น้อง บรรยากาศริมแก่งคุดคู้นะฮะ พอดีมาซื้อดีกรีก็เลยเจอร้านขายปลาไก่ย่างก็เลยซื้อไปกินนำนะฮะ นี่ครับบรรยากาศ มีของเด็กน้อยก็มีน้ำปั่นของฝากนะฮะ นี่ครับป้ายหนองคาย 180 กิโลนะฮะ กลุ่มสตรีอาสาพัฒนานะครับ เนี่ยทานโรงงานสตรีนะฮะ อ่ะ ไปชิมครับ ว่าอาหารจะอร่อยแค่ไหน ไปชมครับ ปลาเผา มา
แถมบ่จ้า
สั่งไก่ไปสั่งปลาแปดตัว
เหลือเครื่องเคียงเด้อ แป๊บหนึ่ง ไก่ซื้อมา
อ่ะ ได้แล้ว แล้ว อ่ะ ได้แล้ว
เดี๋ยวไปยามาดอก ตักตั้งน้ำเจ้าละ
ต้มยำปลาไก่ย่าง ปลาเผา ที่แก่งคุดคู้
แซ่บเลยเหรอ เอาปันถึงปลาบ่เลย
กินเลย
ไม่มียังเนี่ย
ตำดองแดง
ดองแดงคืออะไร
อันนี้แหละมันแดงดองดองแดงแดงอยู่เนี่ย ดองแดงก็คือข้าวปุ้นนี่แหละ ข้าวปุ้นมันเส้นดองแดงอ่ะ
อ๋อ
แซ่บเยอะ ไปมันเดือดด้วย
ก็เลยว่าเอิ้นว่าตำดองแดง จะมากินอยู่แถวมึงเลย มันเหนียว
ที่ดินนี่หว่า
กิน แล้วก็ใส่อันนี้ แล้วก็ไหลเข้าไปทางยาวเลย เป็นเรือน่ะ
ถ้าบ่ไม่ออกเป็นไม่ออกมันเฮ็ดได้
มันกินคำน้อยเนาะ
ใส่ขิงนำเด้อปั๊ม ทำใส่ขิง
ลืมใส่เครื่องเคียง
สูตรเดียวกับอันบ้านนั้นนะ
บ่ได้แซ่บกว่าบ้านนั้น เผ็ดบ่เฒ่า เขาใส่บักพริกของเจ้าเผ็ดบ่
บ้านนั้นมันบ่กินนำเขาเจ้าเลยติ
เรือบางอย่างวะ
มันคนหน่อยก็บ่อยากมา
นี่ ใส่ผักอันนี้ ใส่ผักอันนี้จานหนึ่ง
เม็ดแต่ข้าง
โอ้ย ว่ามันว่าข้าวสาก
ใส่อันนี้
นี่ขี้เรือซ้ำซ้ำซ้ำแล้วน้ำมันไปเบิดทุกจาน เออ เอาขาบิดบิดมันบ่ที่จะมาว่า
น้ำหนึ่ง แทงไป แทงไป เฮ้ย ก็ชนะแล้ว ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว อีกนิดเดียว นิดเดียว ชนะ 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 นิดเดียว นิดเดียว ชนะแล้ว อ่ะ นี่ครับ บรรยากาศคูคุดคู้ยังเลยอ่ะ ท่าลี่ 55 หลวงพระบาง 400 กว่าโลนะฮะ อ่ะ เนี่ยครับพี่น้อง กินข้าวเมื่อสักครู่ก็เดินทางต่อครับ เจอกันในคลิปหน้าครับ EP หน้าจะเป็นนั้นก็ติดตามตอนต่อไป ไปแล้วครับพี่น้อง สวัสดีครับ